สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีก็ จะมาทำที่นั่ง ทานกาแฟนะคะ เนี่ยนี่นี่มัน มันเป็นที่นั่งดื่มกาแฟของป้าวรีนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้สะอาดเลยค่ะ ตรงนี้นะทำที่นั่งค่ะ เพื่อนๆคะ ป้าวรีได้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ นี่ ตรงที่ป้าวรี นั่งดื่มกาแฟนะคะ ตรงนี้ทำทำสวนเหนื่อยๆ เวลาป้าวรีทำสวนเหนื่อยๆก็ จะมานั่งตรงนี้นะคะ ตรงนั้นก็ใส่ปุ๋ยใส่อะไรตรงนั้นก็ว่ากันไปเนาะ ตรงนี้เราก็นั่งพักผ่อนชิวๆเนาะถ้าเหนื่อย นี่ป้าวรีก็ทำความสะอาด จนสะอาดแล้วใครมานั่งก็ได้ค่ะ เนี่ยเพื่อนๆข้างๆใครเหนื่อยๆก็มานั่งเนาะ ตรงนี้ป้าวรีก็เก็บไว้เผาขยะนะคะ นี่ นี่นะคะ ใครๆมีอะไรก็มาเผาตรงนี้นะคะ นี่ ที่เขาไม่อยาก จะใช้ไม่อยากจะได้ เลิกใช้เลิกอะไรแล้วแล้วก็ มาเผาทิ้งค่ะ สวนจะได้สะอาดเนาะนี่ แตกต่างกันไหมคะดู ป้าวรีที่ปูอันนี้ เดี๋ยวจะมีคำถามมาว่าเออป้าวรีทำไมต้องปูแบบนี้ด้วยนะ อ่าคือป้องกันหญ้านะคะหญ้ามันขึ้นดีดีเนาะเหมือนเห็นเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย มันรกรุงรังไปหมดนะนี่ เนี่ยตรงนี้ป้าวรีก็ตัดให้มันสะอาดค่ะเพื่อนคะ นี่นะ ตัดให้มันสะอาดอย่างนี้ค่ะ ตัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย นะ นี่ค่ะแปลงผักป้าวรีนะ นี่นะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะเขาโตขึ้นเยอะแล้ว โตขึ้นเยอะนะ เนี่ยเขาเขามีสองใบอย่างนี้นะถ้าใครจะอยากจะแยกนะคะไปใส่ที่อื่น หรือใส่ในกระถางได้นะแต่ป้าวรีจะใส่ไว้อย่างนี้เลยค่ะ เก็บไว้เก็บกินอันไหนใหญ่เราก็เก็บ อันไหนมันยังน้อยๆเราก็เก็บไว้อย่างนี้แหละให้เขาโตค่ะ เก็บกินไปเรื่อยๆ <laughs> วันนี้ยายยายเพียบค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะแกมาเอากิ่งเง่าเนาะยายเนาะ
เออกูสเบอร์รี่
เอาเง่ากูดเบอรี่นะที่ป้าวรีเอาออกตรงนั้นก็เลยเอาออกซะนี่ นี่ป้าวรีเอาสิเกลี้ยงแบบนี้เลย วันนี้ป้าวรีจะทำอะไรในนี้นี่ค่ะ นี่นะคะ ป้าวรีจะเอามาทำอะไรนี่เลย เหมือนมันจะเป็นเชื้อราหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย โหระพาของป้าวรีนะ นี่ป้าวรีเคยทำหายเนี่ยเคยใส่โคนมันข้างๆนะคะ หายก็เลยลองมาทำดูอีกค่ะอาจจะเป็นเพราะอากาศกลางคืนมันหนาวมากนะเพราะพวกโหระพากะเพราเนี่ยเขาจะทนไม่ได้นะ เอานะคะเดี๋ยวป้าวรีจะใส่ให้ดูนะคะ นี่จะโรยไปข้างๆค่ะข้างๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยโรยไปโรยไปให้รอบเลยค่ะ อืม ป้าวรีจะโรยไปอย่างนี้แล้วก็คอยดูอีก ประมาณ สองอาทิตย์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ โรยไปค่ะ แมลงหวี่มันจะเยอะเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่า เราใส่ในกระถางนะคะนานๆไปอ่ะ เดี๋ยวพวกไข่แมลงหวี่มันจะฟักเป็นตัวนะคะ